สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาชวนไปตลาดนัดด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะ ชวนไปตลาดนัดด้วยกันวันนี้วันเสาร์ ตอนนี้ก็เที่ยงวันกว่าๆเที่ยงเกือบจะเที่ยงวันแล้วค่ะ ไปดูว่าเขามีอะไรมั่ง ไปดูตลาดนัดกัน ไปด้วยกันค่ะ ถึงแล้ว ขายมันทอดขายอะไรนะเยอะแยะ นี่ ตลาดนัดแอฟริกันแพลน แอฟริกันแพลน อุ้ยตายแล้ว เยอะมากเลยมะม่วงนู่น เป็นกล่องกล่องแต่มันเย็นเกินนะคะพี่น้องมันเย็นเกินซื้อไปต้องกินเร็วๆนะ อะโวคาโด มะนาว มะม่วงเยอะมากเลยอ่ะดีด้วยแหละแต่มันเย็นนะ มะนาวนั้น10 ลูก 10 ลูกนะ10 ลูก1 ยูโร อุ้ยตายตาย เยอะมากเลย อันนี้อะไร ลูกอันนี้แพงเหลือเกิน3 ยูโรเลยนะ ต่อหนึ่งลูกอะลูกอะไรก็ไม่รู้นะ แพงเหลือเกินลูกอันนี้ แพงแพงลูกอันนี้ ส้มโอก็มี นี่ส้มโอ เดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นกันดีกว่าที่ปลาก่อนดีกว่าค่ะ ไปดูที่ปลาก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อ ค่อยกลับมานะ มะนาวนะถูกเลยอ่ะถุงนึงกี่ลูกวะเนี่ย ถุงนึงกี่ลูกอุ้ย10 กว่าลูกเลยนะ1 ยูโรเองอ่ะ ถูกมากเลยมะนาว อุ้ย ส้มก็เยอะเยอะ โอ้ยส้มนะน่ากินนะสดๆเลยเนี่ย สดๆเยอะ
Yok kötü. Boşuna satıyoruz.
น่ากินนะส้มอ่ะเยอะมากเลยถูกมากเลยตลาดนี้นะ ตลาดแอฟริกันแพลนเนี่ยดูส้มสิ ร้านนี้มีแต่ส้มแล้วก็มะนาวค่ะ โอ้
Hasan'ın izni olabilir.
โลละ1.5 ยูโรก็จะซื้อพวกเนี่ยพริกหวานนี่ต้องมาร้านนี้อ่ะ ร้านนี้เยอะมากเลยมีทุกสีเลยพริกหวานเนี่ย โอ้ยตายตายตาย เยอะขนาดนี้ ไปดูที่เขาขายปลากันค่ะ เดินไปเกือบสุดซอย ที่ขายอาหารทะเลอ่ะ ร้านนี้ขายพวกผัก พวกผักชี พวกอะไร ก็น่าทานอยู่นะ พูดถึงนะ ของดองอ่ะ ของดองร้านนี้ เชอรี่ก็มีค่ะ ครึ่งกิโล3.50ค่ะเชอรี่ องุ่นก็สวยๆนะ ลูกพลับ ซื้อส้มนี้ไปสักกิโลโลละ2.50ค่ะ ส้มนี้ก็น่ากินนะ ปูขนมปังตัวใหญ่ใหญ่กล้ามมันใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้
5 euro, 5 euro, 5.
คนเยอะมากเลยที่เขาขายปลา เนี่ย ปลาเยอะ คนเยอะที่ขายปลาพี่น้อง ซอยขายปลาทั้งซอย ได้ส้มมาค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้ว ได้ส้มของโมร็อกโกมารสชาติมันดีกลมกล่อมค่ะ ส้ม3ถุงเลยถุงละ2ยูโรมั่ง ยูโรกว่าถุงละ2กิโลมั่ง1กิโลกว่ามั่ง2กิโลมั่งค่ะ อันนี้มะนาวนี่14ลูก1ยูโรค่ะ ถูกมากๆเลยตลาดนั้น ตลาดแอฟริกันแล้วชอบไปเดินด้วยค่ะ คนเยอะดีชอบ นี่ของถูกๆ ส้ม นี่อีกถุงหนึ่ง3ถุงเลยค่ะ ส้มซื้อมา ชอบกินส้มค่ะ เวลาไปทำงานนะ เอาส้มไปกินนะ เวลาพักนะ ระหว่างลูกค้าคนแรกคนที่สองค่ะ แล้ววันนี้นี่ปลาหมึกสดๆค่ะ แต่ตรงนี้ปลาหมึกก็จะเอาเปลือกมันออกแล้วนะ เอาหนังมันออกนะ ดูสิมันจะสดๆอยู่อีกค่ะปลาหมึกสดๆได้มา1กิโลนะ14ยูโรแพงนะเดี๋ยวนี้นะ ปลาหมึกทะเลเหนือนี่แหละ แล้วปลานี้ปลาอะไรก็ไม่ทราบตัวใหญ่ๆกิโลกว่าเลยอ่ะ แบบสด <laughs> สดจนเลือดออกมาอีก นี่ไว้แบบไว้ทอดอ่ะนะปลานี้ปลาที่เมืองไทยก็ไม่ค่อยกินนะเมื่อก่อนอ่ะ Khawnorkna ก็มาจากทางใต้นะ ก็ไม่ค่อยกินนะปลานี้เขาจะให้อะไรอ่ะ ให้เป็ดให้ไก่กิน แต่เนื้อมันจะอร่อยนะทำเป็นบ้องๆอย่างนี้นะ แล้วก็ ทอดอ่ะนะ คลุกเกลือแล้วก็ทอดแล้วก็ทำเป็นฉู่ฉี่อะไรก็อร่อยเนื้อเยอะมันไม่มีก้างนะปลาเนี้ย แต่คนไม่ค่อยกินนะที่เมืองไทยพูดถึงปลานี้ อร่อยค่ะปลาเนี้ย อันนี้ตัวใหญ่มากเลยกิโลกว่า17 ยูโรเลย นะ ใหญ่มากก็เนี่ยได้มาแค่นี้แหละค่ะได้มาไปเดินเพื่อความสนุกอ่ะชอบไปเดินที่ตลาด ชอบไปเดินตลาดมากเลย นี่ส้ม สวยงามมากเลยส้มนี่น่ากินน่ากินของตลาดแอฟริกันแปลนอ่ะ นี่แหละค่ะ มะนาวก็ถูกๆ1 ยูโรเนาะ นั่นแหละพี่น้องค่ะ ก็ได้มาอย่างนี้แหละไปตลาดวันนี้วันเสาร์ ก็มาให้ดูกันนะชีวิตประจำวันนะทำอะไรมั่งนะคะ <laughs> สดสดนะคะปลาหมึกเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเก็บไอ้นั่นน่ะนะเดี๋ยวจวนพี่บ่าวไปเก็บกระเทียมป่า กระเทียมป่ามาไว้ผัดกับกุ้งปลาหมึกกุ้งมันมีอยู่แล้วอุ้ยน่าทานมากเลย ชอบ แต่ก็เอาหนังออกนะที่นี่นะปลาหมึกอ่ะ นี่เลยค่ะ